วันนี้มีโอกาสดีมากครับที่ได้มาคุยกับพี่สองท่านที่ เป็นแรงบันดาลใจให้คน รุ่นเราเนี่ยได้ออกมาใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ มากมายเหลือเกินรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับก็คือพี่เชนหม่อมหลวงปริญญากรวรวรรณ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็พี่อ้วนนะครับตอนแรมทางพี่อ้วน
สวัสดีครับ
พี่เชน ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับพี่อ้วนนี่เราเคยคุยกันแล้วครั้งหนึ่ง
ไม่เคยคุยกันแล้ว
วันนี้เราจะมาช่วยกันคุยกับพี่เชนใช่ไหมครับพี่อ้วน พี่เชนเนี่ย เป็นช่างภาพแล้วก็เป็นนักเขียนที่เล่าเรื่อง สัตว์ป่านะครับเล่าเรื่องของธรรมชาติให้คนเมืองอย่างเราเนี่ยได้รู้จัก มาเป็นเวลากว่า30ปีนะครับพี่เชนโดยประมาณ
ก็ประมาณ30 ปี
30 ปี
คงไม่นานกว่านั้นนะ
<laughs> ผมเองนะครับต้องบอกเลยว่าบทความของพี่เชนเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ ให้มาทำหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ และก็อีกหลายๆคนเพื่อนๆก็เป็นอย่างเดียวกันนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกับพี่เชนในเรื่อง งานของพี่เชนที่พี่เชนเคยทำผ่านมา รวมถึงผลงานที่กำลังจะออกแล้วก็ ขอความรู้พี่เชนในหลายๆเรื่องนะครับเพราะพี่เชนเนี่ยเป็นท่านหนึ่งที่ ใช้ชีวิตอยู่ในป่าอยู่ในธรรมชาติ มากที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยได้ยินเคยรู้จักมา
เอาว่าคนที่ไม่ใช่คนที่ทำงานในป่าโดยต
ครับ
รงมากกว่าคือมันมีคนที่เขาอยู่นานกับผมเยอะแต่ว่าผมเป็นคนเหมือนคนนอกที่เข้าไปอยู่ข้างใน
ครับ ครับเชิญ
ใช้เวลานาน
ครับ ถามเรื่อง งานที่พี่เชนทำเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย พี่เชนจะเรียกงานนี้ว่างานอะไรครับผมเรียกไม่ถูกจริง
คือถ้าตอบแบบ ผมรู้สึกจริงๆอ่ะมันคือชีวิตอ่ะมันไม่ใช่งานแบบ ผมไปทำงานมันคือชีวิตผมคือชีวิตผมคือการเอาเรื่องที่มันอยู่ในป่า ออกมาแปลเป็นภาษาของผมแล้วก็ถ่ายทอดออกไป
ครับ
คือถ้าจะความพูดง่ายๆคือเป็นช่างภาพสัตว์ป่าแล้วก็นักเขียน
ครับ
ถ้าจะพูดให้มันดูเป็นจริงเป็นจังหน่อยแต่ว่าถ้าผมคิดว่าถ้าถามจริงๆอ่ะผมรู้สึกยังไงผมคิดว่ามันคือชีวิตที่ผมทำมาตลอดกว่าครึ่งชีวิตแล้ว
ครับ ผลงานที่พี่เชนกำลังจะออกตอนนี้พี่เชนเขียนหนังสือมาหลายเล่มมาก เท่าที่ผมเก็บสะสมได้ก็10กว่าเล่มแล้วเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเป็น หนังสือภาพ
ครับส่วนใหญ่มันก็เป็นงานที่ คืออาชีพอะฮะมันก็คือเป็นการคอลัมนิสต์ในหนังสือต่างๆแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไอ้พวกงานพวกนี้มารวมเป็นเล่มเป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก
ครับ หนังสือเล่มล่าสุดที่พี่เชนกำลังจะออก ชื่อว่าอะไรครับพี่เชนครับ
ชื่อว่าอาชิ อาชิคือกวางผาในภาษามูเซอร์เป็นอาชีนี่เป็นงานชิ้นแรกที่ ผมทำซึ่ง อ้วนน่าจะรู้ดีว่าสมัยก่อนนี้ถ้าเห็นรูปกวางผามันก็ต้องรู้
คือก็พูดถึงความมุ่งมั่นความบังเอิญผมมารู้จักกับเชนนะเพราะว่า นอกจากงานที่เชนทำผมว่าหมอนี่มัน คือในถ้าเราย้อนไปสัก20กว่า30 ปีเนี่ย การถ่ายภาพสัตว์ป่าบ้านเราไม่ใช่ เรื่องง่าย ตั้งเรื่อง เอาพื้นฐานในเรื่องอย่างการเดินทางอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถนนสบายแบบปัจจุบันไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเกื้อหนุนเราเหมือนปัจจุบัน แต่พอผมมาทำสารคดีที่เกี่ยวกับเชนเนี่ยตอนนั้นทำให้รายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง ก็คือทำประวัติเขาแหละ คือทำให้รู้ว่า ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เนี่ยพอคืนวันศุกร์ปุ๊บก็จากกรุงเทพ ขึ้นอินทนนท์ ดูนก
จันทร์ถึงเสาร์ด้วยซ้ำ
นะนะ
วันเสาร์ก็ทำงาน
วันเสาร์ก็ทำ
แล้วก็คืนวันอาทิตย์ก็กลับกรุงเทพมาเช้าทำงาน แต่พอก็มาถ่ายอย่างกวางผานี่ก็ต้องบอกว่ากวางผาแรกๆเลยเนี่ย แล้วผมเองเคยทำงานเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติเรื่องเกี่ยวกับป่าเนี่ยตอนผมไปทำงานที่ลำพูน ก็เคยได้ยินชาวบ้านพูดถึงว่าฝั่งนู้นของแม่น้ำเนี่ย มันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งแบบนี้แบบนี้แต่ผมไม่เคยเห็นตัวนะก็ทำรายงานเข้ากรม อะไรต่างๆก็ พอมารู้จักรุ่นหลังถัดมาก็ น่าจะเป็นคนแรกๆเลยที่ถ่ายภาพ ได้ชัดเจน
ถ่ายภาพที่ได้รับการเผยแพร่
ชัดเจนเผยแพร่ชัดเจน
ชัดเจนเพราะว่าเมื่อก่อนมีนักวิชาการอย่างเช่น ดร.ชุมพลงามผ่องใสพี่สืบแม้กระทั่งหมอบุญส่งไปก่อนหน้าผมประมาณ20 ปี
แต่ผมว่ากรณียุคพี่สืบนี่ ก่อนคุณไม่นานแล้วไม่แน่ใจว่าได้รูปไหมเพราะกลุ่มนี้ขึ้นไปทางอมก๋อย
เขาสำรวจพบประชากรมันอยู่แต่ว่าคนที่ได้รูปจริงๆคือดร.ชุมพลที่ถ่ายรูปด้วยเลน
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป ก็ยังไม่ชัดเท่ากับ
ส์กี่พันมิลน่ะที่เป็นเลนส์สมัยนั้นน่ะยาวๆจริงรูปก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
พันมิล ไม่รูปไม่ได้ชัดแต่รูปที่เชนได้มานี่ถือว่า ชัดขนาดว่าถ้าผมไม่ผิดนะจำไม่ผิด สมิธโซเนียนแทบจะขอเลยมั้งตอนนั้น
ใช่แล้วมันมีการดิวกันอยู่พักหนึ่ง
สมิธโซเนียนแทบจะขอ ถ้าผมจำไม่ผิดสมิธโซเนียนเคย
ตอน คือตอนนั้นมันมีทีมของ National Geographic เขาก็เข้ามาทำแต่ว่ามันก็ด้วยความที่ ไปสำรวจกับพวกพี่สืบเนี่ยครับก็มีการมีอุบัติเหตุ แต่เหตุการณ์พวกนั้นอ่ะมันเป็นทำให้ผม ตั้งใจที่จะไปตามบ้าง
ครับ
ก็ไปหลังจากนั้น
แต่สิ่งที่เชนทำเนี่ยผมว่าเป็นการเปิด
ก็มา
โลกทัศน์มากกว่า เพราะแต่เดิมเนี่ยไม่คิดว่าวังผาเนี่ยจะขึ้นไปถึงอินทนนท์ เมื่อก่อนนี้เขาแน่ใจกันว่าโอเคอะในลุ่มน้ำปิงเนี่ยอย่างแถบ แม่ตื่นขึ้นไปถึงอมก๋อยขึ้นไปถึงอะไรนะมันจอง นี่คือถิ่นสุดท้าย
แม่เราแม่สะอะไรแบบ
นี่คือถิ่นสุดท้ายแต่ว่าอย่างเชนนี่เป็นคนพิสูจน์ออกมาว่า อินทนนท์มี
คือเมื่อกี้ที่ถามพี่เชนบอกว่า ถ้าจะบอกคำนิยามว่างานของพี่เชนคืออะไรนะเมื่อก่อนนี้ผมจำได้ว่าพี่เชน ใช้คำว่าช่างภาพสัตว์ป่า แต่ผมว่าผมตามอ่านงานของพี่เชนมาตลอดตอนหลังเนี่ยผมว่างานกว้างกว่านั้นเยอะ
ก็
เหมือนกับที่พี่เชนบอกว่าเป็นชีวิต
สักพักหนึ่งผมก็เลิกบอกว่าตัวเองเป็นช่างภาพสัตว์ป่าแล้ว
ใช่ไหมครับ ว่าผมอ่านเป็นในฐานะผู้อ่านผู้ติดตามเนี่ย
ครับถึงที่สุดมันก็คง มันคงต้องให้คนอื่นดูเราว่าเราเป็นอะไร คือจริงๆแล้วถ้าเราบอกว่าเราเป็นแต่จริงๆแล้วเป็นหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือผมว่าเรื่องราวที่พี่เชนถ่ายทอดออกมาเนี่ย ผมว่าคำที่นิยามบอกว่าเป็นชีวิตเนี่ยน่าจะใกล้เคียงมากเพราะว่าพี่เชนไม่ได้สื่อในมุมของ สัตว์ป่าหรือธรรมชาติอย่างเดียวแต่สื่อในมุมของชีวิตผู้คนที่เกี่ยวข้องอยู่ในนั้นด้วยซึ่งผมว่า
ครับ
สร้างความเข้าใจมากมายให้กับคนที่ ไม่ได้เข้าไปเห็นเองอยู่สังคมเมืองเข้าใจว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์ป่าเรื่องของธรรมชาติแต่มันเรื่องของผู้คนที่ต้องอยู่ร่วมกัน
ถูกครับเพราะนั้นจริงๆก็มันก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามว่ามันในการที่เราเข้าป่า หรือว่าไปถ่ายเรียนรู้จากสัตว์ป่าเนี่ยมันเพื่ออะไรมันก็เพื่อคนนั่นแหละคือการที่เราจะรู้จักสัตว์ป่านี่มันจริงๆมันก็คือเป็นการเรียนรู้เรื่องตัวเอง
ครับ
ไม่ว่าถึงวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมาก แต่ถ้าเราไม่ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราอะ ไม่ย้อนกลับไปที่ธรรมชาติอะถ้าเราไม่สอนเด็กให้รู้จักกับธรรมชาตินี่มันไม่มีทางชีวิตมันไม่สามารถพึ่งพาเทคโนโลยีได้ตลอดถ้าข้างในเราไม่ได้มีอะไรเลย
คือผมว่าข้างในเราไม่เคยเปลี่ยนไม่ว่าจะเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปแค่ไหนใช่ไหมครับพี่เชน
ใช่ฮะ
ในงานอาชิเล่มนี้เนี่ยก็คือผมคาดเดานะครับยังไม่เห็นงานพี่เชนก็คือ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องกวางผาอย่างเดียวถูกไหมครับเป็นเรื่อง ชุมชนเรื่องผู้
เป็นเรื่องของคือถ้าพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของมิตรภาพระหว่างการทำงานที่ผมกับชาวมูเซอร์ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของ ความเป็นอยู่ของการอาชีพคือกวางผาที่มันเป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ ทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยปัญหาของสัตว์ป่าถิ่นอาศัยถูก บุกรุก เหลือเป็นแค่เกาะฮะแบบนี้กวางผามันเป็นตัวอย่างที่ชัดมากในการที่อยู่ในเกาะแบบนั้น
ครับ
กวางผาเนี่ยถ้าณปัจจุบันเนี่ยโดยสถานการณ์มันไม่ต้องมีใครไปฆ่ามันหรอกภายในอีกสัก50 ปี80 ปีมันก็อาจจะหมดไปแล้วก็ได้
เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดจนไปแล้ว
ใช่แล้วมันก็การผสมกันเป็น inbreed ทำให้มันหมด ลักษณะมันก็ด้อยลงเรื่อยๆ แต่ว่าเรื่องนี้พวกนักวิชาการเขาก็กำลังหาทางแก้ไขกันอยู่โดยการ แลกเปลี่ยนสายพันธุ์ทำนองนี้
แล้วจากการที่ทำงานมา30 ปีเนี่ยมัน มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับพี่เชนทั้งเรื่องธรรมชาติแล้วก็เรื่องวิธีการทำงานครับพี่เชน
เอาเรื่องธรรมชาติก่อนก็ได้ฮะคือผมว่า ความเปลี่ยนแปลง ในความรู้สึกผมนะมันดีขึ้นนะ
อืม
ดีขึ้นในแง่ของไอ้พื้นที่อนุรักษ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยได้รับการจัดการที่ดีขึ้น สัตว์ป่าเพิ่มจำนวนมากขึ้น
อืมแล้วเป็นข่าวดีมากครับ
อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ มันอาจจะยังไม่มีข้อมูลอะไร มารองรับมากมายในการสำรวจประชากรแต่ว่าจริงๆแล้วโดย ประสบการณ์ผมเนี่ยในการทำงานแม้กระทั่งเสือหรือว่าสัตว์ป่าที่หายากเนี่ยเรามีโอกาสถ่ายมันได้มากขึ้น
อืม
หนึ่งจำนวนมากขึ้นและโดยการป้องกันพื้นที่ของคนทำงานเขาทำได้ มีการจัดการที่ดีแล้วก็เรามีการศึกษาวิจัยที่ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็การถ่ายเสือถ่ายช้างถ่ายหมีมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว
แต่ก็อันนี้ก็ต้องจริงๆแล้วในฐานะคนอ่านนะพี่เชนผมก็ต้องขอบคุณที่พี่เชนทำที่ผ่านมาด้วยคือว่าการสื่อ ออกมาในรูปแบบของบทความในรูปภาพถ่ายทำให้คนรู้จักธรรมชาติแล้วก็สนับสนุนการอนุรักษ์มากขึ้นด้วยครับพี่เชน
มันส่วนหนึ่งครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็คงต้องยอมแล้วว่า มันก็เป็นการทำให้ เป็นผลลบเหมือนกัน
อืม
คือหลายคนอาจจะมีแรงบันดาลใจในการที่อยากถ่ายสัตว์ป่าวิ่งไปซื้อเลนแล้วก็เข้าไปถ่ายโดยที่ไม่ ก็อยากได้รูป มันก็เกิดขึ้นได้ซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยผมก็ นั่งคิดเคยคุยกับเพื่อนๆน้องๆว่า เราก็ควรรู้สึกว่าจริงๆมัน เราก็คือต้นเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เกิดแบบนั้นขึ้น
ครับ
โอเคอาจจะมีคนประมาณ10คน8คนรู้สึกดีรู้สึกจริงๆกับสิ่งที่เราถ่ายทอดมีคนอีก2คนที่ ก็อยากได้แบบนี้แต่โดยไม่สนใจว่าวิธีการได้มามันจะเป็นยังไงซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า
ส่งผลกระทบอะไร
เราเองก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้2คนนั้น เกิดความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
แล้วในเรื่องของ การ เทคโนโลยีเรื่องการนำเสนอผลงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมครับพี่เชน30 ปีที่ผ่านมา
มันเปลี่ยนเยอะมากครับเปลี่ยนอย่างเช่นกล้องเดี๋ยวนี้มันก็เครื่องมือ ก็ผมก็ต้องเลิกจากฟิล์มมาเป็นดิจิตอลซึ่ง ข้อดีของมันก็คือ มันทำให้ได้งานมากขึ้น อันนี้เราไม่พูดถึงไอ้ความอารมณ์ถวิลหาฟิล์มอะไรแต่ว่าไอ้ตัวดิจิตอลเนี่ยมันทำให้เรา 3 ทุ่มเรายังนั่งทำงานอยู่ในปลายได้เลย
กำลังจะบอกว่า3 ทุ่มพี่ยังทำงานได้แสงหมดพี่ยังถ่ายรูปสัตว์ได้จากที่เมื่อก่อนพี่บอกว่าสัตว์ออกมาแสงหมดนั่งดูอย่างเดียว
ถูก ถูกใช่ใช่ ใช่ครับ
คือผมว่ามันต้องแลกเพราะว่าอย่างถ้าพูดเฉพาะในเรื่องการถ่ายภาพ ในทางที่พอรู้เรื่องถ่ายภาพอยู่บ้างเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเชนจะต้องแบกกล้อง3ตัว5ตัว
ถูกอย่างน้อยต้องมี2
อืม
body
เพราะว่ามันจะต้องเลือกถึง
ผมต้อง
ISO ของฟิล์มเพื่อ
ใช่ผมต้องใช้ไอ้ฟิล์มหนึ่งไฟ ISO สูงๆไว้ตัวหนึ่ง
นะ อ่าฮะ
ไว้เผื่อค่ำ
อีก body หนึ่งเอาไว้อารมณ์ต่ำอันนี้ผมจะเปลี่ยนตรงไหนก็ได้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้
เออ อ่าแล้วมันต้องมันได้อย่างเสียอย่างซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
คืออาชีเนี่ยมันจะเป็นการนำเอาฟิล์มสไลด์เนี่ยเหมือนกับมาชุบชีวิต ด้วยระบบดิจิตอลซึ่งผมร่วมมือกับ เอกับมีนซึ่งเขา เรียนทางการด้านการออกแบบมาแต่ว่าเขาก็เชี่ยวชาญในเรื่องการใช้เครื่องมือในโลกปัจจุบัน
ครับ
เขาก็เอาสไลด์ของผมเนี่ยไปใช้กล้อง ดิจิตอลที่มี ความละเอียดสูงๆมาถ่ายทอดจากฟิล์มตัวนั้นออกมา แล้วการทำของเขาเนี่ยมันบางรูปที่ คือผมเนี่ยทำงานล่วงหน้ามา หลายสิบปีอะคือผมถ่ายแบบแนว dark มา <laughs> ก่อนที่ dark จะมาเนี่ยผมเป็นคนที่ เวลาคนดูรูปผมเขาจะบอกว่าต้องเอาไฟฉายส่องดูอะไรคือมันมืดมันมืด <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่อง cool ไปแล้วคือการถ่าย dark หรืออะไรแต่ว่าไอเนี้ยรูปแบบเนี้ย ในสมัยก่อนมันไม่ได้ชัดเจนอย่างที่ผมคิด มีนคนออกแบบหนังสืออาชีเนี่ยเธอก็สามารถเอา เครื่องไม้เครื่องมือสมัยเนี่ย มาทำและดึงไอ้จุดที่ผมต้องการจะสื่อเนี่ยออกมาให้ชัดเจนมากกว่าเดิม
อืม
เพราะนั่นนี่มันคือข้อดีไอ้ของข้อจำกัดของฟิล์ม นี่คราวนี้ผมก็เลยคิดว่าไอ้หนังสือเล่มเนี่ยมันคือความร่วมมือ มันไม่ใช่แค่หนังสือภาพสัตว์ป่า มันคือมันแสดงเห็นว่าคนเรามันไม่มีรุ่นไม่มีอะไรหรอก ทุกอย่างมันมีคนทำล่วงหน้าเราก่อนแล้วมันไม่ได้มีอะไรใหม่เลย
อืม
ไอ้การทำแบบดิจิตอลเนี่ยมันก็คือแอนเซลอดัมอยู่ในห้องมืดสมัยก่อนนั่นแหละ เพิ่มแสงลดแสงอะไรทั้งหลายแหละนะมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเครื่องมือมันเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง
วิธีเครื่องมือมันเปลี่ยนวิธีการไม่ได้เปลี่ยน
ครับ วิธีการไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเพียงเครื่องมือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรา ถ้าเรามาผสมกันได้เนี่ยมันจะ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นงานที่ดี ชิ้นหนึ่ง
จากนั้นก็ พอมีงาน อาชิที่เป็นการเอาสไลด์มาเป็นดิจิตอลใช้วิธีดิจิตอลเสร็จแล้วจะมี เรื่องของ สารคดีแล้วก็บทความออนไลน์นะครับพี่เจ
ใช่ครับก็สารคดีผมก็ไปร่วมกับน้องทีมสัญชาติไทยซึ่งจะผลิตสารคดีทางทีวีออกทางช่องทีวี
ครับ
ก็มันก็เป็นการเล่าเรื่องแบบของผมนั่นแหละ ซึ่งมันก็เป็นการปรับตัวชนิดหนึ่งแต่ผมไม่ได้ปรับโดยการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพียงแต่ปรับที่อยู่ มันเหมือนกับสัตว์ป่าเนี่ยมันปรับตัวได้นะฮะ แต่ว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนลายตัวเองได้แล้วคือ
สัตว์กินพืชก็ต้องกินพืชไง
ใช่ไอ้สัตว์กินเนื้อมันการวิวัฒนาการของไอ้พวกเนี้ยมันมาถึงขั้นที่มันไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วแต่มันต้องปรับตัวเข้ากับไอ้สภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปอ่ะ
ผมอ่านของหนังสือพี่เชนมาตลอดพี่เชนจะเล่าว่าสัตว์ป่าแต่ละตัวมีหน้าที่ของมัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือหน้าที่ที่พี่เชนทำเหมือนกันถูกไหม
ใช่ฮะหน้าที่แต่ว่า คือผมไม่ใช่ ไม่มันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนตัวเองโดยการไปทำตัวเป็นเด็กคือเราแก่แล้ว <laughs> เราก็ไม่ใช่ต้องไปทำตัวเป็นเด็กเราก็เป็นคนแก่ที่มีประสบการณ์